เวียนนำทีมถ่ายโปสเตอร์หนัง 11 12 13 รักกันจะตาย เปิดตัวภาพยนตร์อิงธรรมะดารามซาร่าด้วยรักและศรัทธา และสกู๊ปพิเศษคลินิกสวยสั่งได้กับกิ๊กมยุรินทร์ในบันเทิงพลาซ่าดาราพาแซ่บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
บันเทิงพลาซ่า
ช่วงเย็นๆแบบนี้นะคะ เป็นประจำทุกวันค่ะ เจอกับเราสองคนนะคะแอนตี้อลิตาแบลตเลอร์ค่ะ
และซาร่านุสราแบตเลอร์ค่ะ
วันนี้เราสองคนพร้อมที่จะอัปเดตข่าวบันเทิงให้กับคุณผู้ชมได้ทราบแล้วค่ะ แน่นอนว่าเป็นวันพุธกลางสัปดาห์ทั้งทีนะคะ
อืม
ขอเอาใจแฟนๆรายการนะคะ โดยเฉพาะคอภาพยนตร์กันที่เรื่องราวของวงการภาพยนตร์ไทยค่ะ กับภาพยนตร์ comedy สยองขวัญต้อนรับเทศกาลสงกรานต์เรื่อง
โอ้โห
11 12 13 รักกันจะตายค่ะ
อืม
งานนี้น่าสนใจมาก ๆ เพราะว่านำแสดงโดยพระเอกหุ่นแซบอย่างหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์นอกจากนี้ก็ยังมีนักแสดงมากฝีมือคับคั่งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเจสซี่เมฆวัฒนา ดาต้าดารันดีเจบุ๊กโกะรวมไปถึงยิปโซรมิตาด้วยค่ะ
อืม
หนุ่มเวียเขาก็ได้นำทีมนักแสดงนะคะ เปิดตัวภาพยนตร์เรื่องนี้ พร้อมกับถ่ายโปสเตอร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยที่อยากรู้ว่าบรรยากาศจะฮาขนาดไหนไปติดตามกันเลยค่ะ
แถลงข่าวชุดเล็กก็เรียกน้ำได้กันก่อนค่ะสำหรับหนังผีหลากหลายอารมณ์ฮาท้าสงกรานต์ 11 12 13 รักกันจะตาย ของผู้กำกับไฟแรงเต้ยสราวุธ ที่จะพาแฟนๆไปพบกับความหลอนหัวเราะและซึ้งไปกับอุบัติเหตุ 3 เหตุการณ์ พร้อมเปิดตัวนักแสดงนำและชมเบื้องหลังการถ่ายโปสเตอร์หนังเรื่องนี้ของ 3 ช่างภาพฝีมือดังระดับประเทศนำทีมโดยเวียร์ ศุกลวัฒน์และดาต้าดรัชรัตน์ถ่ายโปสเตอร์ตอนที่ 11 โดยใหญ่อมาตย์เจสซี่เมฆวัฒนา เบสณัฐสิทธิ์ยศณัฐรุตและเอ็มเกียรติศักดิ์ถ่ายโปสเตอร์ตอนที่ 12 โดยนนท์อนนท์ส่วนตอน 13 บุกโกะธนันพันธ์และยิปโซอริกตาถ่ายโปสเตอร์โดยจอร์จธาดา ซึ่งทุกคนบอกว่าการถ่ายโปสเตอร์ในวันนี้บรรยากาศเป็นไปด้วยความสนุกสนานมากๆ แถมผู้กำกับยัง confirm อีกด้วยว่า เป็นหนังที่สนุกครบรสต้อนรับเทศกาลสงกรานต์แน่นอนค่ะ
ไงครับถ่ายรวมเป็นไงครับพี่เวียขา
ก็ดีครับ ก็คือเราคอนเซปต์เราคือรักกันจะตายเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่
เราต้องอยู่ใกล้กันที่สุด แล้วก็มือทุกคนต้องแบบไปเกาะเกี่ยวกันอย่างเงี้ย
คือตรงไหนจับได้คว้าได้เลยบุโกะก็พยายามคว้าของพี่เวียไล่หลายอย่างเหมือนกันวันนี้
บรรยากาศของเรื่องฮะให้มันแบบว่ามี character ต่างกัน ก็เป็นเรื่องของดราม่าหนักๆนะฮะในเรื่อง 11 แล้วก็เรื่อง 12 ก็เป็นตลกสนุกสนานเฮฮากันไปนะฮะแล้วก็ 13 ก็จะแตกต่างไปอีกอันนึงคือเป็น โรแมนติกหนังมีครบทุกรสแน่นอน มีทั้งตื่นเต้น สนุกสนานเฮฮาดราม่าโรแมนติก มีครบหมดเลย ได้รับความสนุกสนานกลับไปแน่นอน
ใครที่เป็นแฟนคลับของพี่เวียนะคะ สงกรานต์นี้ได้ชมกันอย่างแน่นอนค่ะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งภาพยนตร์กันบ้างดีกว่านะคะ ที่เพิ่งจะมีการฉายรอบสื่อมวลชนไปค่ะ กับภาพยนตร์สั้นเนื้อหาอิงธรรมะนะคะ เรื่องดารัมซาลาด้วยรักและศรัทธาค่ะ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้เดินทางไปถ่ายทำกันถึงประเทศอินเดีย รวมไปถึงเรียกได้ว่าเป็นภาพยนตร์การกุศลจริงๆเพราะว่านักแสดงทุกคนนะคะ
ค่ะ
ไม่มีใครรับค่าตัวใด ๆ ทั้งสิ้น แค่นี้ก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมล่ะคะ ถ้าอย่างนั้นส่วนภาพบรรยากาศในงานฉายรอบสื่อมวลชนจะเป็นอย่างไรไปชมกันค่ะ
เปิดตัวรอบสื่อมวลชนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับภาพยนตร์สั้นอิงธรรมะเรื่องดารามซาลาด้วยรักและศรัทธา ผลงานการกำกับครั้งแรกของโชคชัยเจริญสุข และเพนจานวงสมเพชรโดยถ่ายทอดเรื่องราวของความรัก เพื่อให้คนดูเข้าถึงแก่นของชีวิตและธรรมะ งานนี้ก็ได้เหล่านักแสดงจิตอาสาที่มาด้วยหัวใจล้วนๆไม่ว่าจะเป็นไตรลงชัยนรานนท์นุสราปวรรณาวรรณสาทองวิเศษ โชคชัยเจริญสุข และเหล่านักแสดงอีกมากมาย ที่มาร่วมสร้างภาพยนตร์การกุศลในครั้งนี้ ซึ่งรายได้ทั้งหมดจะถวายเป็นพุทธบูชา มอบให้กับพระนอนจากศรีวรวิหาร จังหวัดสิงห์บุรี และหาทุนบริจาคสร้างวัดไทยธรรมศาลา เมืองดารามซาลา รัฐฮิมาจัลประเทศอินเดียด้วยค่ะ
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักแต่ว่าเราสอดแทรกธรรมะเข้าไปนะครับ
ใครที่กำลังสับสน ใครที่ต้องการหาจุดเปลี่ยนในชีวิตนะครับ ผมเชื่อว่าหนังเรื่องนี้จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สามารถทำให้คุณเนี่ยค้นพบตัวเองได้นะครับ
ต้องบอกว่าเราได้รับรางวัลหนังสั้นมาด้วยนะคะ ก็เป็นสื่อนะคะพระพุทธศาสนาปี 2559 ยังไงนะคะ หนังยังไงยังดีอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าพวกเราเนี่ยตั้งใจทำกันมากนะคะ แล้วก็ยังไงก็ขอฝากทุกๆคนด้วยนะคะ แล้วก็แง่คิดต่างๆในหนังค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับนักแสดงใจบุญทุกท่านนะคะ คุณผู้ชมล่ะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ก็ไปติดตามชมกันได้ ถือได้ว่าเป็นการให้กำลังใจกับคุณผู้ชม แล้วก็ยังได้แง่คิดในเรื่องของธรรมะอีกด้วยนะคะเอาละค่ะ เรามาปิดท้ายที่สกู๊ปพิเศษนะคะ เป็นธุรกิจสวยสั่งได้ของนางร้ายหัวใจธรรมะอย่างพี่กิ๊กมยุรินทร์ค่ะ ซึ่งเจ้าตัวก็เพิ่งจะมาเยี่ยมเยียนรายการของเราไปนะคะ ตอนนี้เธอก็ได้ทำธุรกิจใหม่นะคะ เป็นคลินิกเวชกรรมด้านผิวหนังและศัลยกรรมตกแต่งค่ะ ใช้ชื่อว่า 7 Plus Clinic นั่นเอง จะมีการบริการด้านไหนบ้างนะคะ แล้วก็น่าสนใจยังไง พี่กิ๊กเปิดคลินิกให้คุยแบบ Insight ติดตามได้ในสกู๊ปพิเศษนี้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้พลอยอยู่ที่หน้าเซเว่นพลัสคลินิกเวชกรรมเฉพาะทางนะคะ ของพี่กิ๊กมายุรินนั่นเองค่ะ ต้องบอกเลยว่าที่เนี่ยมีครบทุกอย่างเรื่องความสวยความงามแน่นอนค่ะ ถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตามพลอยเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ และตอนนี้นะคะพลอยก็อยู่กับพี่กิ๊กมายุรินแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่กิ๊กค่ะ ไม่เชื่อว่าตัวจริงเนี่ยสวยยิ่งกว่าในทีวีอีกนะคะเนี่ย
ขอบพระคุณมากมากค่ะ ต้องขอบคุณที่มาเยี่ยมเยียนกันนะ ดีใจมากๆค่ะ ที่ได้แบบวันนี้มาเยี่ยมถึงถิ่นเลยเนาะ
ค่ะ พี่กิ๊กค่ะพูดถึงคลินิกนิดนึงทำไมถึงเปิดคลินิกนี้คะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ ก็คือว่าตอนนี้กิ๊กก็มาทำธุรกิจอีกอันหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ก็คือต้องบอกอีกอันหนึ่งเป็นอันเดียวที่มีอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือศูนย์แพทย์เฉพาะทางผิวหนัง 7 Plus หรือว่า 7 Plus Clinic ก็คือเป็น
ค่ะ
คลินิกแพทย์เฉพาะทางผิวหนังที่เรียกว่าที่นี่ครบวงจรจริงๆค่ะเพราะว่าเราจะดูแลโรคผิวหนังทุกโรคเลยโรคผิวหนังโรคผิวหนังในเด็กนะคะ
อืม อืม อืม
แล้วก็มีการตรวจ
ค่ะ
skin test lab
อืม
ต่างๆ ตรวจเกี่ยวกับผิวหนังภูมิแพ้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีเกี่ยวกับสุขภาพผิวพรรณความงามนะคะแล้วก็ดูแลเพราะว่าที่นี่แพทย์ผิวหนังเราเป็นทีมบริหารเอง
อืม ค่ะ
แล้วก็จะมีในเรื่องของการศัลยกรรมตกแต่งทุกอย่างยกเว้นแปลงเพศ
อืม อืม คือครบมากเลย
<laughs> ศัลยกรรมตกแต่งทุกอย่างนะคะ จะทำตาตัดหนังตาเสริมจมูกทำคางตัดปากกระจับ
อืม
เสริมหน้าอกดึงหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะดึงคิ้ว
อืม อืมคือมีครบคือมาที่นี่อยู่ได้แบบครบทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะและที่สำคัญที่ที่นี่มีก็คือว่าเป็นผ่าตัดปลูกผม
อืม
คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องแบบผมน้อย ผมบาง
ค่ะ
หรือว่าผมศีรษะอาจจะเถิกไปเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ที่นี่ก็ช่วยได้
งั้นหนูคงต้องจองคิวเลยค่ะ เพราะว่าหัวเหม่งมากเลยค่ะตอนนี้
รอยังนะยังไม่เถอะ
<chuckles>
เดี๋ยวปรึกษาคุณหมอก่อนได้ค่ะ ทีนี้แพทย์ของเราก็จะน่ารักมากนะคะ คนไข้มาส่วนใหญ่ก็จะให้คำปรึกษาฟรี แล้วก็ที่สำคัญแพทย์ที่นี่เราต้องบอกว่าทีมแพทย์บริหารเราค่ะ
ค่ะ
เคยเป็นทีมอาจารย์แพทย์ที่อยู่ที่โรงพยาบาลรามา เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
มีประสบการณ์การรักษาคนไข้เยอะมาก แล้วก็มีความปรารถนาดีๆ
ค่ะ
ที่อยากจะใช้ความรู้ความสามารถในการที่จะ
อืม
ได้ช่วยเหลือคนไข้ค่ะ คือถ้าอยู่ที่โรงพยาบาลรัฐเราก็ช่วยในระดับได้ในระดับหนึ่ง
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราออกมามีคลินิกเองเนี่ย เราก็สามารถที่จะรับคนได้หลากหลายมีกลุ่มมากขึ้นกว่าโรงพยาบาลของรัฐอีกนะคะ
ค่ะ อืม อืม
ก็ต้องบอกว่าที่นี่ทีมแพทย์ทุกคนที่มาเราก็แบบคัดกันมาอย่างเต็มที่เลยว่ามีความรู้มีความเชี่ยวชาญมีความสามารถมีประสบการณ์สูงจริง
อืม
ๆ มันเป็นจุดเริ่มต้นจุดหนึ่งที่เราจะสามารถให้สิ่งดีๆให้กับสังคมได้
อืม
ช่วยเหลือสังคมได้เพราะต้องบอกว่าที่นี่ราคาไม่แพงนะคะ
ค่ะ
พอเห็นสถานที่
แบบหลายคนอาจจะแบบอุ๊ยราคาแพงหรือเปล่ากลัวอย่างนี้ต้องถามพี่กิ๊กก่อนเลย
ใช่ คือไม่ต้องกลัวค่ะ ที่นี่ไม่แพงจริงๆ เพราะว่าคุณหมอคิดแพงไม่เป็น <laughs> คุณหมอบอกว่า
อื ม
ไม่ได้ไม่ได้คิดแพงไม่ได้เพราะว่าเคยอยู่โรงพยาบาลรัฐมาก่อนเพราะฉะนั้นเรา
เห็นบอกว่าราคานี้เทียบเท่ากับ
ใช
โรงพยาบาล่รัฐเลย
โรงพยาบาลแบบเหมือนกับราคาประมาณโรงพยาบาลรัฐนะคะ หรือว่าบางทีอาจจะรู้สึกว่ามันคือถ้าเทียบกับเอกชนนี่ยังไงเราถูกกว่าแน่นอนค่ะ แล้วก็บอกว่าคุณหมอแบบ
ค่ะ
คิดแพงไม่เป็นก็เลยอยากให้แบบว่าคุณผู้ชมที่ชมนะคะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องโรคผิวหนัง
อืม
สุขภาพผิวพรรณความงามทุกอย่างที่เกี่ยวกับผิวหนังค่ะ ผิวหนังนี่ต้องบอกว่าทุกอย่างที่ตั้งแต่แบบผม
ผม
จรดปลายเท้าเนี่ยทั้งที่เราเห็นอยู่ข้างนอกที่ปกคลุมร่างกายเนี่ย
อืม ทุกอย่างมันสำคัญหมดเนาะ
ใช่ก็คือเรื่องของผิวหนังทั้งหมดแล้ว 7 Plus ก็สามารถที่จะตอบโจทย์แล้วก็ดูแลได้หมดทุกเรื่องนะคะ
ค่ะ
จะสวยจะงามจะเป็นโรค <laughs> จะแบบผมมีปัญหาโรคผมโรคเล็บอย่างบางคนเนี่ยเล็บมีปัญหาค่ะ
ค่ะ
แบบไม่ทราบว่าจะไปรักษาที่ไหนก็สามารถมารักษาที่นี่ได้
ใครสนใจก็ลองไปปรึกษานะคะ ปัญหาเรื่องผิวพรรณกันได้ที่ 7 Plus Clinic ค่ะ แต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ แอนตี้ซาร่าลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ